อีก <limbs. S 1> ันมั้กดีอทวไปเอาเอาอีกครับเ่งสองสามีเ็นึ่ามห่วงไก่เจ็พวงไ้เดลายนเอาอีกัเอาดงึ่งนม่วง ลูกมีตามบอลมานี่โตมาแเลยไปกันไปเป็ดลายมัน,นี่เป็ดสี่ยางัเป็ดงงป,ดปูใหญ่แปลงขยจะได้เรียบแปลงนี่โฮขัก,กเรียบเรียดกระดับ4โลตัวหนึ่งนีง่ไก่เป็ดไก่ลายมาน,นี่ไก่ลตลาดสวรรค์ lại sẽ vẫn chảy Bèo đi con